ต้องปลูกฝังกันไม่เพียงแต่คนรุ่นใหม่แต่ว่าคนรุ่นเราแล้วก็แน่นอนว่าทุกวัยก็จะต้องให้ความสำคัญคือเรื่องของขยะนะครับแน่นอนว่าขยะเนี่ยมันเป็นปัญหาเหมือนเงาตามตัวนะครับคนเราผลิตขยะวันหนึ่งประมาณ2กิโลกรัมต่อคนนะครับและคิดดูคุณผู้ชมประเทศไทยประชากรเกือบ70ล้านคนนะครับวันหนึ่งขยะมากขนาดไหนขยะชนิดหนึ่งที่ตอนนี้น่ากังวลก็คือขยะพลาสติกอย่างที่คุณผู้ชมทราบกันดีนะครับว่าพลาสติกใช้เวลาในการย่อยสลายค่อนข้างนานนะครับมีข้อมูลที่บอกว่าพลาสติกชิ้นหนึ่งจะสามารถย่อยสลายได้คือใช้เวลาประมาณ
ครับ
450 ปีวันนี้เรามาเน้นย้ำกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับว่าเราจะมีวิธีไหนได้บ้างในการช่วยโลกใบนี้ของเราครับ ส่วนหนึ่งของปัญหาขยะก็เกิดจากการใช้ชีวิตประจำวันนะครับบริโภคสินค้าแบบใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้งเช่นขวดน้ำพลาสติกถุงพลาสติกหลอดพลาสติกโฟมและผลิตภัณฑ์ที่ไม่ได้คำนึงถึงผลกระทบต่อสุขภาพสังคมและสิ่งแวดล้อมครับ
ครับ และเราทุกคนครับสามารถที่จะช่วยแก้ไขปัญหาน้ำเสียและเพิ่มพื้นที่กักเก็บน้ำลดปัญหาภัยแล้งได้ครับเพียงแค่ลดการใช้พลาสติกนี่แหละครับคุณผู้ชมครับรวมถึงการคัดแยกขยะและทิ้งขยะให้ถูกที่ด้านกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมยังได้จัดทำคลิปน้ำคือชีวิตกับความมุ่งมั่นและความร่วมมือของจิตอาสาเพื่อสิ่งแวดล้อมติดตามชมพร้อมกันเลยครับ
หนึ่งชีวิตเวลาที่มีทำดีได้กี่ครั้ง ออกมาทำเพื่อโลกของเราเติมไฟด้วยความหวัง มันทุ่มเทโดยไม่ต้องคิดกันด้วยจิตอาสา ดูแลรักษาธรรมชาติต้นน้ำและลำธารคนเคยพูดไว้ว่าเด็ดดอกไม้สะเทือนทั้งเดือนและดาวจากการกระทำให้โลกถูกทำร้ายก็คงจะทนไม่ได้ แต่ยังมีเราที่จะสู้ไปทุ่มเทยังไม่
ทุกคนมีน้ำใจไมตรีและน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ผมบอกเลยว่าเชื่อมคลองคล้องใจ มันได้เสมอนะครับ ในความรู้สึกของผมคำว่าน้ำเนี่ย ก็บอกได้เลยว่าน้ำเนี่ยบอกเลยว่ามันเป็นทุกอย่าง น้ำ คือชีวิตจริงๆในเรื่องของ การดูแลเราดูแลตั้งแต่ต้นน้ำเลยตั้งแต่ไม่ทิ้งไขมันลงคูคลองโดยทุกบ้านต้องมีถังดักไขมัน แล้วก็พอมา จากในคลองแล้วเสร็จเนี่ยเรามีคลองมหาสวัสดิ์ที่กว้าง 40 เมตร มันก็คือบ่อบำบัดน้ำเสียขนาดใหญ่ ซึ่งไม่ต้องไปสร้างอะไรที่มันมากมายเลยแค่สร้างถังดักไขมันทุกบ้านเราก็จะมีบ่อบำบัดน้ำเสียขนาดใหญ่แล้วปลายน้ำสุดท้ายเลยเนี่ยคือบอกเลยว่าทุกคนต้องร่วมมือกันแล้วดึงคนลงคลอง
ทุกสิ่งทุกอย่างต้องใช้น้ำครับตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำน้ำนี่ ทุกอย่างที่เราต้องใช้ไม่ว่าจะเป็นพืชสวนไร่นาหรือไม่ว่าจะเป็นกระท้องทะเลไม่ว่าจะน้ำมาบริโภคทุกคนขาดน้ำไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นเรื่องน้ำนี่เราต้องดูแลการดูแลก็ต้องเริ่มต้นจากต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำถ้าต้นน้ำดีกลางน้ำดีปลายน้ำก็จะดีด้วยถ้าต้นน้ำไม่ดีกลางน้ำไม่ดีปลายน้ำก็จะมีผลกระทบไปด้วยครับเพราะฉะนั้นเราจึงต้องมีเครือข่ายที่ทำกันดูแลเรื่องนี้ตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำ
ก็ในช่วงแรก ชุมชนก็ยังไม่รู้ว่า ประชาชนจิตอาสาคืออะไร ผมก็พยายามจะอธิบายและปรับความเข้าใจในชุมชน สามารถสร้างเครือข่ายจากต้นน้ำ กลางน้ำปลายน้ำสิ่งที่เราทำ เราไม่ได้คิดถึงสิ่งตอบแทนแต่สิ่งที่เราได้มาคือความภาคภูมิใจ ที่เราได้ทำให้กับชุมชนทำไว้กับลูกกับหลานแล้วทุกสิ่งทุกอย่างรอยยิ้มก็กลับมาสู่ชุมชนบ้านหาดสมบูรณ์ทุกคนครับ
น้ำคือจุดเริ่มต้นของสิ่งมีชีวิตและความสมดุลของโลกใบนี้นะครับให้ข้อมูลความมหัศจรรย์ที่คุณผู้ชมหลายท่านอาจจะทราบมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่าทำไมน้ำถึงคือความสมดุลของโลกใบนี้โลกของเรามีน้ำเป็นองค์ประกอบ70%นะครับเช่นเดียวกับร่างกายของมนุษย์ก็มีสัดส่วนระหว่างของเหลวกับสิ่งที่เป็นธาตุต่างๆในร่างกายของเราน้ำเนี่ยเป็นองค์ประกอบถึง70%นี่คือความสมดุลนะครับดังนั้นเราเองก็ต้องมีส่วนสำคัญในการที่จะช่วยอนุรักษ์ธรรมชาติโดยเฉพาะน้ำสะอาดสะอาดให้ลูกๆหลานๆของเราได้มีน้ำสะอาดได้ใช้ในอนาคตเหมือนกันครับ
ก็ไม่ใช่หน้าที่ของใครคนใดคนหนึ่งนะครับดังนั้นเนี่ยจิตอาสาสามารถเป็นกันได้ทุกคนครับ
ปัญหาขยะในแม่น้ำ ขยะพลาสติกเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นมานาน และย่อยสลายเองได้ยาก ต้องใช้เวลาประมาณ 450 ปี ขยะเกิดจากกิจกรรมชีวิตประจำวันของมนุษย์ ที่ทิ้งขยะไม่ถูกที่ และมนุษย์จะใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้ง ไม่นำกลับมาใช้ใหม่ และไม่ได้คำนึงถึงสิ่งแวดล้อม จึงเกิดปัญหานี้ขึ้น และระบาดในทุกพื้นที่ สาเหตุเกิดจากการทิ้งขยะลงแหล่งน้ำโดยตรง และจัดการขยะที่ไม่ถูกต้อง ทำให้ขยะไหลลงสู่แม่น้ำและทะเล ทำให้เกิดน้ำเน่าเสีย และส่งกลิ่นเหม็นให้กับชาวบ้านที่อาศัยอยู่ละแวกนั้น ส่งผลกระทบทั้งด้านร่างกายและสุขภาพ สิ่งแวดล้อมทำลายทั้งระบบนิเวศ และทำลายมนุษย์อย่างรุนแรงทั้งทางอ้อมและทางตรง เพราะน้ำคือสมดุลและเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เราทุกคนต้องช่วยกันดูแลรักษาและทิ้งขยะให้ถูกที่ การแก้ไขปัญหา ลดการใช้พลาสติก และคัดแยกขยะก่อนทิ้ง และทิ้งให้ถูกที่ ไม่ทิ้งไขมันลงในแม่น้ำ จัดกิจกรรมจิตอาสา และเก็บขยะริมแม่น้ำ และริมชายหาด มนุษย์ต้องช่วยกันดูแลรักษาแหล่งน้ำ ทิ้งขยะให้ถูกที่ และเล็งเห็นถึงความสำคัญของสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในน้ำ เช่น กุ้ง หอย ปู ปลา มนุษย์ก็ต้องใช้น้ำเช่นเดียวกันในการดำรงชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการอาบน้ำหรือการดื่มน้ำ จิปาถะอื่น ๆ เช่น การล้างจานหรือการหุงข้าว เป็นต้น ฉะนั้นน้ำจึงมีความจำเป็นต่อสิ่งมีชีวิตมาก และขาดน้ำไม่ได้ พืชผักสวนครัวก็จำเป็นต้องใช้น้ำในการเจริญเติบโต ดั่งคำพูดที่ว่า เชื่อมคลอง คล้องใจ ใช้ได้กับสถานการณ์นี้